안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง Crazy ของ LE SSERAFIM นะครับสาวฟิมมี่กับอีกหนึ่งความปังในเพลงใหม่อย่าง Crazy ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ถูกอกถูกใจแฟนๆหลายๆคนแล้วก็แฟนอินเตอร์มากๆเลยนะครับและด้วยความปังของเพลงความถูกใจความติดหูและฟังแบบฟังได้ตลอดสนุกไปกับเพลงได้ทุกครั้งเนี่ยทำให้ยอดวิวนะครับทะลุ100 ล้านอย่างเร็วเลยตอนนี้ Crazy ก็เกิน 100 ล้านบน YouTube ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และด้วยความปังของ Crazy และ 100 ล้านวิวนี้นะครับก็ทำให้กลายเป็นมิวสิกวิดีโอตัวที่ 8 แล้วของฟิมมี่ที่มียอดวิวทะลุ100 ล้าน โดย 100 ล้านวิวนะครับของ Crazy นั้นใช้เวลาไปทั้งหมดอยู่ที่ 3 เดือนกับอีกประมาณ 18 วัน ก็ทำ 100 ล้านแตกได้ 8 เพลงแล้วของฟิมมี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ในตอนนี้นะครับทั้ง Fearless Antifragile Unforgiven Eve Saki and the Blue Best Wife Perfect Night Smart Easy และก็ Crazy นี่คือรายชื่อเพลงของฟิมมี่ที่มียอดวิวทะลุ 100 ล้านนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่เพลงเปิดตัวจนถึงเพลงล่าสุดกันเลยทีเดียว ทุกไตเติลของฟิมมี่คือยอดวิว 100 ล้านการันตีความปัง และนอกจากนั้นนะครับอีกเรื่องปังๆของ LE SSERAFIM ยังยืนอยู่ในอันดับที่ 1 เกี่ยวกับเรื่องของยอดขายนะครับเป็นยอดขายสัปดาห์แรกสูงสุดในฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปของ K-POP ใน Oricon ของปี 2024 โดย LE SSERAFIM นั้นครองอันดับที่ 1 กับ Crazy Japan นะครับ 132,521 และก็ LE SSERAFIM Easy ด้วยยอด 107,004 ที่ 1 ที่ 2 ก็เป็นของ LE SSERAFIM นะครับและอันดับที่ 5 ก็ยังเป็นของ LE SSERAFIM อีกเช่นกันกับ Crazy ด้วยยอด 95,556 ครองอันดับสูงสุดไม่พอนะครับใน Top 5 ก็เหมาไปเลยถึง 3 อันดับฟิมมี่โคตรเจริญสำหรับคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเรื่องของฟิมมี่เพียงเท่านี้ใครนะครับที่ชอบ Crazy แบบฟัง Crazy บ่อยจนแทบจะ Crazy จนแทบจะบ้าไปแล้วนะคอมเมนต์มากันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกัน 안녕.